อีกไม่นาน คุณก็จะมาแล้ว ฉันกำลังรอคุณอยู่ ฉันได้ยินเสียงฝีเท้าของคุณ คุณมาถึงประตูหน้าบ้านแล้ว ในที่สุด ฉันก็จะได้พบกับคุณแล้ว
ตอนเงาหน้าร้อน ที่นี่แหละ สถานที่เหมาะดีนี่
<laughs> น่าหนุกดีนะ
<laughs>
ไม่สนุกก็คงจะแปลกละครับก็คุณยูโกะกับนั่นเดินมามือเปล่านี่นาท่อ
ให้ถือของให้แค่นั้นนะบ่นโน่นบ่นนี่ซะแล้ว
บ่นดิ
ไม่เอาไหนเลยเนอะ
ถ้าต้องถือสักขนาดเนี้ยเป็นใครก็ต้องบ่นทั้งนั้นละครับ
โยเมกิคุงน่ะเขายังไม่เห็นบ่นอะไรสักคำ
อะ
ขอโทษนะจ๊ะโดเมกิคุงที่ให้ช่วยถือของให้นะจ๊ะ
ไม่เป็นไร
เออเออเออเฮ้ยถ้าเป็นของฮิมาวริจังแล้วก็10-20 อันฉันก็ถือได้
พวกเราจ้าว่าตานุกิเขาบอกว่าเขาจะช่วยถือสัมภาระให้หมดเลยละจ้า
เฮ้ยผมไม่ได้พูดนะ
เข้าใจแล้ว ถ้าอยากถือก็ออกไปเลย
ฉันอยากถือสักหน่อย
<laughs> เก่งจังเลยนะจ๊ะวาตานุกิคุงยังถือไหวอีกละจ๊ะ
สบายมากเลยล่ะครับ เอ้ยใส่อะไรไว้บ้างเนี่ย <laughs> สบายอยู่แล้วครับฮิมาวริจัง
งี่เง่า
เอ้ยไม่คิดว่าอะไรนะ
<laughs> ที่นี่คือบ้านเช่าที่พวกเราจะมาพักกันสินะคะ
จ้า ช่วงนี้อากาศร้อนมากเลยใช่ไหมล่ะ และเป็นวันหยุดหน้าร้อนพอดีด้วยฉันก็เลยชวนทุกคนมาหลบร้อนกันนะจ้า
พิเศษมากเลยครับถ้าไม่มีนายแล้วก็นะ
ของพวกนี้ท่าทางจะหนักหน้าดูเลยนะ
มันก็เอาเรื่องเหมือนกันครับ
ถ้าไปขอโดเมกิคุงว่าช่วยหน่อยนะครับเดี๋ยวเขาก็มาช่วยแล้วล่ะนะ
ผมไม่พูดหรอก
ไม่พูดแน่เหรอฮะ
แน่นอนครับ
ฉันว่าพูดแล้วแต่จะสบายขึ้นนะ
ไม่มีทางครับ
งี่เง่าจริงๆนั่นแหละ
มันต้องมาพูดซ้ำสองเลยนะไฟเจ้าบ้าพูดอย่างอื่นไม่เป็นหรือไงฟ้าแล้วที่ตัวนายเองน่ะชอบทำเป็นทองไม่รู้ร้อนอยู่นั่นแหละ
เอาละจะเข้าไปแล้วนะ
รู้สึกรู้สาอะไรบ้างไหม
กุญแจล่ะ
ไอ้คิดว่าฉันรู้สึกไงที่ต้องมาแบกของหนักแบบนี้น่ะไม่ต้องเอาตาปลาดุกมามองฉันเลยนะฉันไปไหนทำไมนายต้องตามไปด้วยฟ้า
อยู่นี่จ้า
ร้อนจัง วันนี้อากาศร้อนมาก ดอกไม้ที่ฉันปักไว้ให้คุณ ดอกไม้สีน้ำเงิน ที่อยู่ในแจกันสีน้ำเงินกำลังมองฉันอยู่ อากาศร้อนขนาดนี้ดอกไม้จะเหี่ยวไหมนะ ใช่แล้ว ฉันเปลี่ยนน้ำให้มัน เพราะมันเป็นดอกไม้ที่ฉันเตรียมไว้ให้คุณยังไงล่ะ
เอ้ย
อ่า สวยจังเลยนะคะ
นั่นสินะ ดูท่าจะได้รับการดูแลอย่างดีเลยนะ
เอ้ยเมื่อย
นี่ ขึ้นไปดูข้างบนกันไหมจ๊ะ
เอ๊ะ ห้องครัวก็สวยด้วยนะเนี่ย ฮะ ไอเรามันก็เราละนะทำไมต้องแวะมาดูห้องครัวก่อนที่อื่นด้วยนะเนี่ย แต่ว่า คนทำครัวก็คือเรา คนขนวัตถุดิบมาก็คือเรา เราทั้งนั้นแหละ ฮะ เฮ้ย อ้าย เจ็บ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 อะ อ๋อ อะ
ไม่มีแรงเลยนะ
ฉันแค่จับเฉยๆเองไม่ได้บิดสักหน่อยนะ
ว้าว ข้างล่างนั้นติดทะเลด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ หน้าร้อนทั้งทีก็ต้องว่ายน้ำกันให้เต็มที่เลยสิ ฉันโทรไปบอกว่าให้เอาชุดว่ายน้ำมาด้วยใช่ไหมล่ะจ๊ะ
ค่ะ
ดีจังเลยนะ
ครับ
คุณมาหาฉันแล้ว คนดีที่ฉันรอคอยมาตลอด คุณคงจะเห็นดอกไม้สีน้ำเงินแล้วใช่ไหมคะ หวังว่าคุณคงจะดีใจนะคะ คุณจะยิ้มให้ฉันใช่ไหมคะ
ห้องก็สวยนะเนี่ย อืม ได้กลิ่นทะเลด้วย อืม ฮิมาวริจังในชุดว่ายน้ำต้องน่ารักแน่ๆเลย แต่ว่า ทะเลเนี่ยนะ มีเยอะซะด้วยสิ มีทั้งสิ่งลี้ลับ ทั้งวิญญาณเพียบเลย เออ แต่ว่าเป็นโอกาสที่ได้ว่ายน้ำกับฮิมาวริจังแท้ๆเลย อะ มันดู แปลกๆยังไงไม่รู้แฮะ
ตรงไหนล่ะ
เย้เย้
ที่นายว่ามันแปลกๆนะ
ก็เรื่องที่น้ำมาอยู่ห้องข้างๆฉันน่ะแซ่เฮ้ยฉันจะอยู่ห้องข้างๆฮิมาวริจังมากกว่านี่นา
คุณโนงิเขาก็อยู่ห้องตรงข้ามแล้วไง
ฉันไม่เอาห้องตรงข้ามฉันจะเอาห้องติดกันมาดีกว่ากันตั้งเยอะตั้งแยะเลย
พูดอะไรไม่เห็นเข้าใจเลย
คนอย่างนายชาตินี้ไม่มีวันเข้าใจหรอกนะ
งั้นก็ดีแล้วล่ะที่ไม่เข้าใจ
เฮ้ยมันน่านักเฮ้ย
คุณคงสังเกตเห็นแล้วสินะคะ คุณคงจะสังเกตเห็นฉันแล้วสินะคะ นี่ คุณคะ ฉัน อยู่ตรงนี้ไงคะ
อร่อยมากเลย
เนื้อย่างได้ระดับพอดี ยอดเยี่ยมมากเลยล่ะ
ฮิมาวริจังรับเพิ่มไหมครับ
ฉันอิ่มแล้วละจ้ะขอบคุณนะวาตาโนกิคุงเป็นจานที่อร่อยมากเลย
แหมไม่หรอกครับ
ขอเพิ่มหน่อย
นายน่ะกินมากเกินไปแล้วนะต้องกินเท่าไหร่ถึงจะพอใจนะ
นี่ คุณคะ
แล้วเมื่อไหร่ฉันได้กินส่วนของฉันสักทีอะฮะ
ฉันอยู่ตรงนี้ยังไงล่ะคะ
จะเกรงใจเป็นมากไหมเนี่ย
ฉันอยู่ตรงนี้ค่ะ ฉันอยากให้คุณรู้นะคะ ว่าฉันรอคุณอยู่ตรงนี้
แชมเปญหลังมื้ออาหารนี่ดีนะ
ยอดเยี่ยม
งั้นก็ดีแล้วล่ะครับเพราะผมก็มีเหตุผลเหมือนกันที่เอามาด้วย นี่ครับของฮิมาวริจังเป็นแชมเปญเชอร์เบตครับ ผมเอาแอลกอฮอล์ออกไปหมดแล้วล่ะครับ
<laughs> ขอบคุณนะจ๊ะ
อ๋อ <laughs> ฮิมาวริจังน่ารักเหลือเกิน <laughs> หมอเนี่ยไม่น่ารักสักเลย
เอามาฉันด้วยสิ
เอาล่ะ รีบพักผ่อนดีกว่านะ พรุ่งนี้จะได้ตื่นแต่เช้า
น่าสินะคะ นี่วัตาโนกิคุง
เออ
ไหนๆก็มาแล้วพรุ่งนี้เราไปว่ายน้ำด้วยกันนะจ๊ะ
อ๋อ เอออืม
ราตรีสวัสดิ์นะจ๊ะ
ราตรีสวัสดิ์ครับ ไปว่ายน้ำด้วยกันนะ ไปว่ายน้ำด้วยกันนะ ไปว่ายน้ำด้วยกันนะ
เฮ้
อีทำไมต้องมาตัวมารขัดขวางความสุขของฉันด้วยนะ มีอะไรอ่ะ
นายก็ขอฉันช่วยสิ
เรื่องอะไรอ่ะ แค่เก็บกวาดแค่เนี้ยเรื่องอะไรฉันต้องขอร้องให้นายช่วยด้วยเล่า
งี่เง่า
อาหารเช้าพรุ่งนี้ฉันจะไม่ทำเผื่อนายด้วยรู้ไว้ซะ ได้ยินไหมบ้า
ฉันรออยู่นะ ฉันรอคุณอยู่ ในชุดกระโปรงสีน้ำเงินที่คุณชอบยังไงล่ะคะ ฉันรอให้คุณมาหาฉันนะคะ เพราะฉันมีเรื่องที่อยากให้คุณช่วยทำให้ ฉันรอคุณอยู่ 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 ฉันรอคุณอยู่